สมณะสี่ประเภท ภิกขุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้แหละมีสมณะที่หนึ่ง มีสมณะที่สอง มีสมณะที่สามมีสมณะที่สี่ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะแห่งลัทธิอื่น ภิกขุทั้งหลายเธอจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด ภิกขุทั้งหลายสมณะที่หนึ่งเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นไปรอบแห่งสัญโยชน์สามเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นสมณะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายสมณะที่สองเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นรอบแห่งสัญโยชน์สาม และเพราะความมีราคะโทสะโมหะเบาบางเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้นก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นสมณะที่สอง ภิกขุทั้งหลายสมณะที่สามเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นรอบแห่งสัญโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่าง เป็นโอปปาติกะ ย่อมปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นสมณะที่สาม ภิกขุทั้งหลายสมณะที่สี่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นสมณะที่สี่